สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ Reilim จะมาร้องเพลงเจ้าที่แรงนะคะ เป็นวันสุดท้ายที่คุยกันไว้แล้วว่าต้องร้องนะคะ ยังไงก็ต้องร้องเพราะ Reilim เล่นแพ้นะคะ ใน Dead by Daylight ตอนที่เอ่อสองตาสุดท้าย Reilim ร้องเอ๊ะมาแอะหนึ่งนะคะ ก็เลยต้องร้องเพลงเจ้าที่แรงโอ้ยนั่นแหละ คุณเซเป็นคนตั้งกฎนี้นะคะทำไมอ่ะทำไมต้องร้องเพลงนี้ด้วย แต่ก็เอาเถอะมันเป็นกติกาเราก็ต้องรักษากติกา รักษาสัญญาที่เราให้ไว้ใครไม่รักษาสัญญาแม้จะผ่านไปเจ็ดปีใครก็จำได้นะคะ ขอบคุณค่ะเออไม่ใช่ โอเค เรามาร้องเพลงกันดีกว่านะทุกคนมามามาเราต้องร้องเพลงแล้วมัน มันจะได้จบๆไปเนาะบอกเลยว่าร้องไม่เป็นร้องไม่เก่งด้วย แต่มันก็ต้องร้องอ่ะทุกคน คนนั้นเป็นใครกันนะใส่ใส่อาอาน่ากินน่ากินเหมือนเนื้อก็แบไม่นอที่มันนุ่มคอที่มันนุ่มลิ้น อย่างนี้สิเทรนด์เกาหลีมองดูดีๆนึกว่าวอนบิน โอ้ยยังไงยังไงจะต้องเอามาเป็นทรัพย์สินทักชาลีลามากนักยึกยักยึกยักจะไม่ทันกิน มันเหมือนนั่งกินก๋วยเตี๋ยวหันหลังเว็บเดียวทุกชกลูกชิ้น ต้องสู้ต้องสู้ต้องซาต้องกล้าต้องกล้าต้องกินบ้าบิน โอ้ยยังไงยังไงจะต้องเอามาเป็นทรัพย์สิน แต่แบบอุ้ยนั้นมีจงอางยืนข้างๆเป็นงูห่วงไข่ฟอฟอประมาณว่าใครแย่งแฟนใครแย่งไปเอาแต่ห่วงสุดฤทธิ์ไม่ให้ใกล้ไม่ให้ชิดเข้าวงใน ก็แล้วใครใครจะใครจะกล้ากับเขา เจ้าที่แรงอ้ายต้องแย่งสิอ้ายทาเอลวินอ้าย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 ก็เลยเลิกลากหมัดกับเจ yeah ก็ประมาณนี้นะคะทุกคน ตอนหลังอาจจะกรี๊ดเยอะไปหน่อยเพราะว่ามัน <laughs> ไปแล้วค่ะทุกคนฝันดีนะคะ